ต้องแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบรรดาผู้สนับสนุนในประเทศไทย เฮกันสุดเสียงเพราะปิดดีลคว้าคริสเตียโนโรนัลโด กลับคืนสู่โอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเมื่อคืน เกมมันพลิกทีแรกนึกว่าไปซิตี้แต่เห็นว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ของแมนยูโดยเฉพาะน่าจะมีเซอร์อเล็กหรือทำให้โรนัลโดรู้ว่า
ค่ะ
แมนยูสนใจ
อืม
กลับทันทีมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกรณีของโรนัลโด back home
ค่ะ
back home น้องไบรท์ แมนยูประกาศยืนยันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคว้าตัวมาจากยูเว่ยูเวนตุสนี่ ท้ายแถลงการของแมนยูระบุว่าทุกสโมสรทุกคนที่สโมสร
ต่างกำลังตั้งตารอที่จะได้ต้อนรับซุปเปอร์สตาร์วัย 36 ปีค่ะ
ถามต่อไปนะฮะว่าลิเวอร์พูลเห็นยังไง เมื่อคืนนี้มีนักข่าวถามเจอร์เก้นคล็อป ก่อนที่จะเตะกับเชลซีเป็นบิ๊กแมตช์ในคืนวันนี้ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยบอกว่ายังไงน้องไบรท์
ติดตามข่าวนี้ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งและความเห็นของผมคงไม่มีผลใดๆกับเรื่องนี้การซื้อขายในลักษณะนี้ไม่ใช่การทำธุรกิจเพื่ออนาคตแต่เป็นการลงทุนเพื่อปัจจุบันแบบต้องการหวังผลทันทีซึ่งก็เป็นนโยบายที่บางสโมสรใช้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่างไรก็ตามไม่ได้มีแต่วิธีนี้ในการทำทีมอาจจะเป็นการค่อยๆสร้างทีมโดยใช้เวลา 2-3 ปีจึงประสบความสำเร็จโดยต้องแน่ใจว่าจะพัฒนาไปพร้อมๆกันทั้งตัวนักเตะและสโมสรซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำ
นี่ผมไม่ได้พูดอะไรน้องไบรท์อ่านนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปเขาว่าอย่าง